อ่าสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่กับ White Out กันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วจะหลบกล้องกันทำไม <laughs> ก็เข้ากันมาสิ
เย้แท้
จำกันได้ไหมนะ
ก็ก็คือ
เราก็กำลังไปเซอร์ไพรส์บ้านแฟนๆทุกคนกันอยู่ ใช
ใช่อ่ะสำหรับที่แรกค่ะเป็นที่ไหนเอ่ยอ่ะเออไม่ไม่ไม่
ใช่ ไม่เราต้องเกริ่นก่อนว่า คือเราไปเนื่องในโอกาสอะไร ก็คืออ่าจริงๆเนี่ยเราจะมีการจัดงานประดับยศขึ้นใช่ไหมคะ
อ้าว ใช
แต่ทีเนี้ยมันติดปัญหาเรื่องสถานการณ์โคโรนานะคะ
่
ก็ก็เลยจะเป็นการไปเจอแฟนคลับเองเลยนะคะ
เป็นการเซอร์ไพรส์
ใช่แล้ว
Exclusive มาล่ะ
ก็ โดยที่เราจะไปมอบของที่ระลึกในการประดับยศก็คือ เข็มนี้นี่เองเห็นไหมเอ่ย
กัดเรียบทอง
เข็มทองทองคำแท้
เออ
โอเค
นะคะ ก็จะไป ตะเวนตามบ้านของคนที่สะสม Space Ticket ครบนะคะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับคนที่จะได้ตัวเข็มกลัดของเรานะคะ ก็คือว่าจะเป็นคนที่สะสม Space Ticket นะคะ ครบ หก รูปเนาะใช่แล้วก็เช็คอินของเราครบด้วยใช่ค่ะ
ใช่แล้ว ครบหกครั้ง
ก็จะได้ตัวนี้แล้วก็เป็นเชกินะคะไป แล้ววันนี้ของเราที่จะไปกันเซอร์ไพรส์กัน จะไปแฟนคลับของบ้านแรกเนาะเป็นคุณ
พงศกรนั่นเองค่ะ
เย้
เย้
ดีใจด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางอยู่เนาะใช่
ใช
เอ่อ
ใช่
ใช่
ในช่วงระหว่างนี้ก็อาจจะมีคนที่แบบว่าเอ่อไม่สบายบ้างหรือว่าติดขัดปัญหาอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คิดถึง
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะรักษาระยะห่างเนาะเออเราก็พกแบบสปงสเปรย์อะไรอย่างงี้มาเรียบร้อยนะ
ใช่แล้ว
ใช
เฮ้ยสเปล่าต้องเข้าแล้ว
คะโอเค่ค่ะ อ่า โอเคค่ะ <laughs> ช่วย tie-in ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะสเปล่า
ก็คืออยากจะบอกนะคะว่าเฮ้ยอาจจะแบบ อาจจะอาจจะดีใจตกใจหรือเซอร์ไพรส์อะไรก็ลองมาลุ้นกันนะคะว่า reaction แต่ละคนจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นไหม
เอออาจจะร้องไห้ก็เป็นไปได้
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นกันปะ
เออ
ตื่นเต้นนะเอาจริงๆ เพราะว่าบางทีอาจถ้าบางคนไม่มานี่เราอาจจะถ่ายกับแม่บ้านเลยนะเชกิแม่บ้านใช่
ไม่
เช็คอินด้วยกันเอง
ที่เราตื่นเต้นคือ
เชกิด้วยกันเอง
เราไม่รู้ว่าเราจะหลงทางไหมเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอเขาไหมด้วยนะคะ
ใช่เพราะว่าเราเซอร์ไพรส์เนาะอย่างที่บอกแล้วคือไม่มีใครรู้เลยว่าแบบเฮ้ยเราจะไปหาเขาอะ
ใช่ ใช
เออ่เราแค่บอกว่าเฮ้ยเราต้องยืนยันตัวนะอะไรอย่างงี้
เรา เออเออแล้วเราแบบจะส่งของไปให้อะไรอย่างงี้ส่งผ่าน Messenger ซึ่งก็คือ
นี่ค่ะ messenger ของเรา
Messenger
คนค่ะ
ก็เดี๋ยวระหว่างทางนี้ก็อาจจะเก็บบรรยากาศสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแฟนคลับคนแรกเลยแล้วกันนะคะ
เย่ตอนนี้เราก็วอร์มได้เลย
นอนดูฟ้าดูดาวที่ส่องแสงแพรวพราวอยู่ตรงกลางดวงจันทร์อยู่กับฝันของสองเรามี เพลงบรรเลงเต้นรำกันใต้แสงดาว
หาทำเลมา
ตื่นตื่นหรือยังคะ
เออตื่นแล้วครับเพิ่งไปข้างนอกมา
อ๋อ
เป็นไงบ้างสบายดีเปล่าคะ
สบายดีครับ
อันนี้ฉีดโควิดหรือยังคะเนี่ยตอนนี้
โอ้ห่างหายไปนานมาก
อ๋อวันพุธครับฉีดเข็มแรก
ไม่ต้องห่วงพี่ฉีดแล้วใช่คุณบางฉีดแล้วนะคะไม่ต้องห่วง
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงโดนรถชนแล้ว
โอ้ยเขินมากเลยครับเนี่ยมาถึงบ้านเลยปกติต้องออกงานก่อน
Exclusive ไง
อ๋อ
อ่ะมาคุณแม็กซ์มอนโทนี่อ่า
ขายของไหมครับเนี่ย
โอเคค่ะ ก็ของเราเนาะก็จะมีถ่ายเชกิด้วยใช่
ก็
อันนี้เลือกถ่ายกับใครคะตอนนี้
เป็นคุกกี้ครับ
อืม จริงเหรอคะโอ้โหได้เลยค่ะ
พี่หนู
อ่าตอนนี้ก็แดดค่อนข้างแรงนะคะตอนนี้
แดดแรงแต่ว่ายังคงคงไม่แรงเท่าความพยายามของพวกเราในการมา
คือสังเกตได้ว่าแฟนคลับคือแบบ
มากนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไม่อยู่บ้านแล้ว
คือคือโทรมาสองรอบคือไม่รับสายสองรอบ
แล้วก็แบบใช้เวลานานกว่าจะโทรกลับ ก็เลยคิดว่า เอ้ย
เซอร์ไพรส์เนาะเออเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่าต่อไปนะคะจะเป็นการพิธีส่งมอบ
พวกเราไปยืน ใช่
อ่า อันนี้ก็จะเป็นพิธีส่งมอบเข็มนะคะ
ใช่ค่ะนี่นะคะ
ขอใกล้สักนิดนึง
นี่ใช่
เออ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดที่เราบอกว่า อ่า คนที่สะสม Space Ticket ครบพร้อมกับสแตมป์ครบหก
นี่
อ่าหกดวง แล้วก็ลายเซ็นเราใช่ป่ะ ก็จะได้ อ่า เข็มกลัดนี้ไปนะคะ
ใช่ก็รู้สึกยังไงได้เข็มกลัด
โอ้ตื่นเต้นมากครับผม
สวยไหม
เอ้ย
ตื่นเต้นตั้งแต่มาที่บ้านเลยเนี่ย
ถามก่อน
Exclusive สุด
แต่ดูไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะดูเก็บ
คือแบบ
ทรงได้อยู่มาก
ไม่เดี๋ยวก่อนขอถามความจริงก่อนว่าเมื่อกี้เพิ่งตื่นหรือว่ายังไงคะที่โทรมาแล้วไม่รับ
คือแบบตอนแรกคิดว่าอ่ะมาส่งของแล้วก็กลับ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรไงคือมาอย่างนี้แบบ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ๆ เราไม่เคยทำอะไรธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม White Out
คือแบบช็อกครับตกใจร้อนด้วยเหงื่อแตกมาแล้วเนี่ยโอ้โหแบบความร้อนความเครียดความตื่นเต้นรวมอยู่นี่ไง
เดี๋ยวนะมีความเครียดด้วยคือยังไง
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะแบบไม่ได้ให้จัดทรงอะไรเพิ่งเพิ่งไปหาหมอกลับมา
อ๋อ
แล้วเก็บของอ่ะเห็นบอกจะมาสิบนาทีอ่ะโอเคก็รีบ โอเคเก็บของแล้วอ่ะโทรมาถึงแล้วอ๋อถึงแล้วก็รีบลงมา
โอ้ยแต่โอเคอยู่ค่ะหุ่นเหินหน้าเนอดูไม่เหนื่อยใช่ใช่หุ่นเหินหน้าเนอยังดูฟิตปั๋งอยู่เออ
โอ้โห
ฟิตปังค่ะฟิตปังดูสำนวน ก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ คุณแม็กซิมัมโทนี่
ใช่ช่วงโควิดขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เก็บไว้ดีๆนะ เก็บรูปแล้วก็เข็มของเราไว้ให้ดีๆนะคะ ตั้งใจทำกันมากๆ
เออมันจังจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ย น่ารักนะ แบบมันมี feeling แบบถ่ายที่บ้านมันน่ารักมากเลย มันดูอบอุ่นนะ
นอนดูฟ้าดูดาวที่ส่องแสงแพรวพราวอยู่ตรงกลางดวงจันทร์อยู่กับฝันของสองเรา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มีบทเพลงบรรเลง เต้นรำกันใต้แสงดาว ลืมโลกที่มัน
ก็คนแรกผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ก็ตื่นเต้นเนาะแล้วก็คนแรกอาจจะมีแบบลกๆลนๆหน่อย
ไม่ใช่แค่แฟนคลับโลกเราก็โลกเหมือนกัน <laughs> ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปบ้านคนที่สองค่ะ ก็คือคุณ
สุรยุทธ์ค่ะ
สุรยุทธ์ค่ะ คุณสุรยุทธ์เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะจ๊ะ
เต็มใจ
เดี๋ยว WhiteOut จะไปหาถึงบ้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสุรยุทธ์นี่นุกกี้เองนะคะ นุกกี้ WhiteOut ค่ะ นุกกี้ก็อยากจะขอบคุณคุณสุรยุทธ์มากๆเลยนะคะสำหรับ support ที่มีให้กันเสมอมาและความรักที่มีให้กันเสมอมานะคะ ช่วงโควิดก็รักษาตัวเองดีๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องรูปและ pin นะคะ เดี๋ยวนุกกี้จะส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ ก็อย่าลืมรับด้วยนะคะ รักมากๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปหาผู้โชคดีท่านต่อไป <laughs> คุณอภิพงศ์ค่ะ
นั่นก็คือคุณอภิคม
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยว
ใช่ค่ะ ก็อยู่ในซอยของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้รถติดมากสถานการณ์
รถติดเนาะ เราก็เลทไปประมาณเอ่อชั่วโมงกว่านะคะ
ไม่ไม่เรียกว่าเลทเขาเรียกว่าแบบ
จาก
เอ้ยเขาเรียกว่า
ไม่รถติดไงเราก็เลยแบบอ่านิดนึง <laughs> ก็เราได้โทรติดต่อเขาไปก่อนแล้วเนาะว่าแบบเขาอยู่บ้านไหมอะไรอย่างงี้
เป็น เออ ใช่ เออมันมันไม่ใช่เลทนะ
ก็เขาบอกว่าเขาอยู่นะคะเดี๋ยวก็
ใช่คนนี้อยู่บ้านนะคะ
จะมารอดู reaction ของเขากันว่า ถ้าเห็นพวกเราไปเนี่ย เขาจะเป็นยังไงนะคะ
เออ
ไปเลย
เอ้ย
หมาเห่า สวัสดีค่ะ
เอ๊
เย
พี่เดีย
้คุณคือผู้โชคดี
อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นงานมาเซอร์ไพรส์ วันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็จะมามอบเหรียญประดับยศให้ถึงที่บ้านเลย
จำจำได้ไหมว่าตัวเองสะสม Space Ticket ครบ
ได้ได้
เนี่ยแหละ วันนี้เรามาทำพิธีมอบเหรียญกันถึงบ้านเลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็โอเคนี่คือพี่เดียนะคะอ่ะฝัดฝัดไปดีนะคุยกันได้เร็ว โอเคค่ะ งั้นก็เราก็เดี๋ยวมอบเหรียญเนาะ ก่อนมอบเหรียญเรามีพิธีเชกินะคะ โอเค อันนี้เรียกเชกิกับใครเอ่ย
ไปฝนแล้วกัน
เอ๊ะ
เอ้ยโอเค
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
งงฮะ
งง อย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่บอกว่าไอ้นี่จะมากันเยอะ จะได้แบบใส่เสื้อดีออกมา
<laughs> นี่ไงเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์
เออแบบใส่กางเกงนอนออกมาเลยวันนี้
real ดีค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเรา real ขนาดไหน
แปลว่าเพิ่งตื่นแน่
เอาล่ะ อันนี้อันนี้คือเข็มทองนะคะที่ เป็น ที่ระลึก ที่เราบอกไหม
ของชำร่วยงานแต่งใคร
อุ้ย
งานแต่งใครดี
งานแต่งใครนะ <laughs> ก็ อันนี้ก็ได้มอบเข็มกับรูปเชกิไปแล้วนะคะ ก็จะมาถามความรู้สึกสักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาเจอพวกเราแล้วก็ได้รับของที่ระลึกไป
ต้องแบบตอบเฟกๆไหมหรือว่า
ตรงๆสิ
เอามองไม่เห็น
ตรงๆคือง่วงเขาบอก
ตรงๆคือยังงงอยู่เลยตอนนี้
เกิดอะไรขึ้น
คือก็บอกแค่ว่าแบบมารับของชำร่วยนะแบบของแบบ
ของชำร่วย
เออก็เออก็แค่ออกรับของบ้างก็เลยแบบแต่งตัวเออออกมาเลยแบบกางเกงยังเกงนอนอยู่เลย
ดูดีแล้วดูดีแล้ว
สไตล์โซ
เราก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาแบบตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมีของมาส่งที่บ้านเนี่ยเขาจะแต่งตัวยังไงออกมากัน
ก็ยินดีด้วยนะคะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงคะโควิดได้ฉีดวัคซีนหรือยัง
ฉีดแล้วฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดเข็มสอง
อ๋อ
นี่ฉีดเข็มสอง
ก็ช่วงนี้อยู่บ้านก็อยากให้ระมัดระวังตัวแล้วก็ให้ save ตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถทักทายพวกเราทางเพจได้นะคะ
ครับ
คือไม่ใช่
ครับ
ปกติไม่พูดแบบนี้กันนะ
ครับ
อันนี้ให้เอาไปติด Space Ticket นะคะที่มันจะเป็นช่องข้างหน้าเห็นไหม
ดูฟ้าดูดาวที่ส่องแสงแพรวพราวอยู่ตรงกลางดวงจันทร์อยู่กับฝันของสองเรามีบทเพลงบรรเลงเต้นรำกันใต้แสงดาวลืมโลกที่มันน่าเบื่อ
โชคดีนะคะ
ยังงงอยู่เลย
ถือเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิต
ไปติดตามดูวิดีโอด้วยนะ
ได้
เตรียมตัวเตรียมตัวกันอย่างดีมาก
โอเคบ๊ายบาย
ค่ะก็ถึงคนต่อไปแล้วนะคะ คนต่อไปที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คือคุณรัฐวัฒน์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอดูปฏิกิริยาของคุณรัฐวัฒน์กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ โอเคก็
คุยกับพี่
วันนี้เราก็จะมาตามสัญญานะคะ เพราะว่าจำได้ไหมว่าได้สะสม Space Ticket ครบแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำพิธีประดับยศกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็ตามพิธีของเราเนี่ยก็จะมีการถ่ายเชกิ ซึ่งจะเลือกถ่ายกับใครคะ มีคนเดียว
คนเดียว
แต่ว่าเนื่องจากวันนี้พี่เดียไม่อยู่นะคะ เราก็จะให้ถ่ายแบบออนไลน์
ยุค new normal โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะให้เป็นการถือรูปพี่เดียแทนแล้วกันนะคะ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
สบายดีฉีดวัคซีนแล้ว
สบายดี แหมนี่ก็ฉีดเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่ารักษาสุขภาพดีๆ ฉีดไปกี่เข็มแล้วคะ
เข็มแรก
ก็ขอให้เข็มสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
มันเกิดตั้งแต่เข็มแรกไปแล้ว
อ้าวจริงเหรอ งั้นเข็มสองก็เบาๆแล้วล่ะชินแล้ว
อืม
ก็ช่วงโควิดก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ ทุกคนก็คิดถึงกัน
นะ
เนื่องจากโควิดระบาดขนาดนี้พวกเราก็เลยอยากมา
อืม
มาเซอร์ไพรส์ถึงบ้าน
ค่ะ มาเซอร์ไพรส์ทุกคน
นะ
ใช่ เซอร์ไพรส์เปล่า
เซอร์ไพรส์
อ๋อเขา
แต่มันก็กะไว้แล้วอ่ะเอาจริงมันก็กะอยู่ว่าประมาณนี้แหละ
จริงเหรอ
เออ
กะว่าจะมาเหรอ
ก็พอเดาได้
บ้า ยังไงก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ
อืม
ลาก่อย บ๊ายบาย
ให้พี่เดีย
อ๋อ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปบ้านคุณธงชัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เอ อ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยที่เราไปกันแต่ละคนเนี่ย เฮ้ย ตื่นเต้นกันทั้งนั้น ไม่ได้ธรรมดา เออ
นอกกันก็แตกต่างกันมากแต่ละคนมี react ไม่เหมือนกันเลย
เออ บางคนอ่ะเออ
แต่คือส่วนใหญ่เนี่ยคือใส่ชุดนอนนะคะ มาดูกันว่าคุณธงชัยจะใส่ชุดอะไรนะคะวันนี้
เพราะว่าขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ ก็มาดูว่าจนถึงเวลาป่านนี้แล้วเนี่ย เขาจะยังใส่ชุดนอนอยู่ไหมนะ
อ่าไปกันเลย
เอ๊ะตกลงเรามาทำอะไร
คุณเบนจี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ว่าแล้วว่าแกต้องมาหน้าบริษัทฉัน
คุณเบนจี้ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะบอกเนื่องจาก
ว่าแล้วว่าแกต้องมาหน้าบริษัทฉันแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นแหม
แล้วก็ไม่ไม่ ทำไม่ถึงจริงด้วย อ๋อ
อ่า ก็เนื่องจากที่
ฮะ
โควิดใช่ไหมทำให้เราเจอกันไม่ได้
อ่า
เราก็เลยอยากจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ ในงานประดับยศนี้ที่เราตั้งขึ้นมา
ครับ
ก็ อยากอยากจะทราบว่าคุณเบนจี้รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกขอบคุณมากครับที่ยังคอยคิดถึงพวกเราอยู่เสมอนะฮะ ยังไงก็ ยังคงติดตามอยู่ต่อเนื่องนะครับผมติด ติดตามข่าวเขาอยู่ต่อเนื่องนะฮะ
ตอบรอมากนะคะ แล้วรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้รู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์มากเลยครับแต่ทั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เคยมีทาบทามแล้วว่าทายแล้วว่าจะต้องมาทั้งวงจะต้องมาเซอร์ไพรส์แน่ๆแล้วก็เป็นไปตามคาดจริงๆด้วย
อ๋อ โอ้ย อ่ะทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
อ่าคนอย่างนุกกี้นี่มีแผนมีแผนแน่นอนฮะ
ไม่ขนาดนั้นแหม ก็อยากจะบอกเลยวันนี้นะคะ ก็อยากจะมอบเข็มประดับยศให้นี่ค่ะสวยไหมคะ
อ่า ครับผมครับ ผมครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปเนอะ ใช่ ถ่ายรูปเชกี กล้องอยู่ไหนเอ่ย คุณปลาย อ่า นี่คุณเบนจี้อยากได้ท่าไหนคะ
ท่าไหนก็ได้ครับผม
ที่ไหนอะแหม ถ้าหลบ ถ้าหลบพนักงานไหมคะ
ฮัลโหลพนักงานครับ
<laughs>
ที่นี่ก็ เป็นร้านอะไหล่แล้วก็เป็นศูนย์บริการยุโรปรถยุโรปนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยด้วยนะครับผม
อ่าฝากไว้ด้วยนะคะร้าน ชื่อนี้เลยนะคะ อยู่แถวบางนาชื่อร้านอะไรคุณเบนจี้
บริษัทสว่างเจริญมอเตอร์ครับแล้วก็บริษัทเบน เอส ดับเบิลยู มอเตอร์ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะใครจะเคลมเคลิมอะไรมาที่นี่ได้นะคะ <laughs> เรามาถึงที่เขาเราต้องช่วยเขาขายของค่ะณตอนนี้รู้สึกยังไง
เออตกตกใจนิดนึงครับที่แบบว่ามามามากันก็เป็นขยงอย่างนี้เลยครับผม
ตอนแรกที่มีคนโทรไปบอกจะส่งของคิดไหมว่าจะมาวันนี้
คิดว่าต้องมาแต่แต่ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับ
อ๋อ
แล้วเขินไหมคะตอนนี้
เขินไหม อ่าตอนนี้คิด นี่มีมีก็มีเขินบ้างแล้วครับเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นอ่า เจ้านายเขาอะเนาะ การจะ
เขาถูกรางวัลถูกรางวัล
อ่าการจะการจะเป็นเจ้านายเขาแล้วเราก็ให้พนักงานเห็นอย่างนี้มันก็เขินๆบ้างแล้วนะครับ
จะกลายเป็นซุปตาคนดังข้ามคืนทันทีนะคะ
ค่ะ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกอย่างนะคะแล้วก็ช่วงนี้โควิดก็ดูแลสุขภาพดีๆนะคะฉีดยาก็อย่าเป็นไข้ป่วยอะไร
ผมเดือนหน้านะครับ
สู้ๆสู้ๆค่ะก็ขอ
ด้วยกัน
ใช่เราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> ก็เลยอยากจะบอกว่าก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพเช่นกันนะครับผมไว้มีไว้โควิดหายเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม
ได้ค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านของคนถัดไปแล้วนะคะคือคือคุณ
พีรวัตรนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ WhiteOut เนี่ยก็จะมาประดับยศให้คุณสนทนาถึงที่บริการ Delivery เออเพราะว่าช่วงนี้จัดงานไม่ได้ไงเราก็แบบว่ากลัวจะแบบว่า อดใจรอจนแบบเนื้อตัวสั่นอย่างนี้เราก็เลยต้องมาประดับให้ที่บ้านเออ
อ่าใช่ค่ะอ่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยตอนนี้เขินมากเลยเนี่ย <laughs> วานเยอะมากเลยอย่าเล่นใหญ่เยอะสิ
ชีวิตคนเราต้องเป็นซุปตา
อ่าก็ก็โอเคโอเค
โอเคใช่ไหม
เออเออ
โอเคนี่คืออะไร
คาดหวังมาก่อนไหมคะว่าแบบเราจะมาอะไรอย่างนี้
นึกว่าจะอยากเล่นใหญ่ไงเออ
คิดว่าคิดว่าอะไรจะมาส่งคะตอนแรก
ก็อะไรสักอย่างแหละไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้คาดหวังอะไร
เออไม่ได้คาดหวังอะไรเออ
ตอนแรกคิดว่าแมสจะมาจริงๆหรือคิดว่าเราจะมา
คิดว่าอาจจะอ่าคิดว่าแมสจะมาอืม
แสดงว่าเราเล่นละครกันเนียนมาก
อ่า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 
อ่า
เราก็จะมามอบ
ใช่มีงานมอบประดับยศนะคะแล้วก็มีถ่ายเชกิอยากทราบว่าคุณสนทนาอยากถ่ายกับใครคะ
เออเนี่ยแล้วคือแล้วคือแบบจะมาแล้วก็คือชุดอยู่บ้านเนี่ย เนาะ
ดูดี
อ่า
นี่ยังดีนะเป็นรอบเย็นคนที่รอบสิบโมงเช้านี่ลงมาชุดนอนทั้งนั้นเลยนะ
อ่านี่แล้วแล้วอะไรชุดนอนเหมือนกันจริงใช่
สามโมงแล้วยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
ความจริงได้เปิดเผยแล้ววันนี้นะคะ
อ่ะโอเคเลือกใครดีคะ
อ่าอ่า
อ่ะ มอบ
อ่ะนาวๆแล้วกัน
โอเคอ่ะนานาใส่ใส่ใส่ซี่ของอ่า
มอบเหรียญ
ตี
อ่าฉีดฉีดอ่าคุณพัชฉีดฉีด
โอเคเดี๋ยวเราต้องฉีด สเปรย์ด้วยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นโควิดเนาะก็นี่ค่ะสเปลล่านะคะขายให้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ฉีดค่ะ ตึก
อืมอืมอืม
ตึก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 โอเค
อ่า
เครื่องรางของขลัง
ใช่ อ่า
ค่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
ถ่ายมุมนะ เอาเอา background เป็นรถงี้
รถนั่นแหละเออ
โอเค
โอเค
ตบมือ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ เป็นผู้โชคดีคนนั้นที่สะสม ทุกอย่างครบนะคะ Space Ticket
อ่า
ไม่ใช่สะสม Space Ticket ครบไง
อ่า
รู้สึก special ไหม
เหรอ
ยังไม่ special อีกเหรอ
พวกเรากลับกลับ
อ่ะกลับกลับกลับ
ไอ้ก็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 ดีก็ดีจำได้ว่า อ่าอะไรนะเป้าสุดท้ายที่เป่าอ่ะเออเป่ากับนุกกี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วนุกกี้ก็แพ้ใช่ไหมสองโอ้ยจะสองเป้าติดด้วย
นี่แพ้แล้วมันทำไม
เออสองเป้าติดด้วย
นี่ อะไรเนี่ยอะไร นี่อยากจะเมาส์เคยเคยเดินผ่านในชีวิตจริงเคยเดินผ่านเขาจำหน้าเราไม่ได้
อืม ใส่แนใส่แมสไงจำไม่ได้
ยืนข้างกันเลยยืนห่างกันแค่นี้เขาจำเราไม่ได้เขาบอกสงสัยหน้าเราจะไม่เหมือนแล้วเขาก็จำไม่ได้อยู่ดีเขามองหน้าเราไอเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จำหน้าเราไม่ได้ว่าเราคือนุกกี้ที่เขาเจอทุกงาน
เออ จำไม่ได้ เพราะว่าใส่แมสไม่แต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดเหมือนแบบชุดวอร์มอ่ะเออจริงๆก็เรียกว่าชุดนอนก็ได้อย่างนั้นนะ อืม
อ่าเอาเป็นว่าก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้
อืม อืม อ่าอ่า
แล้วก็ลากันไปก่อนเนอะขอให้เป็นวันที่ดีรักษาความเขาเรียกว่ารักษาสุขภาพอ่านาน่ามีอะไรจะพูดไหม
อ่า อ่า
ก็รักษาสุขภาพนะคะ รักษาความดีดั่งเกลือรักษาความเข้ม <laughs> ก็ดูแลสุขภาพดีๆ
เออ
แล้วเจอกัน
อืม อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
เก็บเหรียญเราไว้ดีๆนะคะ มีแค่ไม่กี่ชิ้นบนโลกใบนี้เท่านั้น
ได้
เออ ได้
ไปแล้วมันเป็นบ้านแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
โอเค
โอเคค่ะ ก็สำหรับคนสุดท้ายที่เราจะไปนะคะ ก็คือคุณสมโชคนั่นเอง แต่ว่าพอดีทางทีมงานเนี่ยได้ติดต่อไปแล้วนะคะ คุณสมโชคเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะเอ่อรับของที่ระลึกของเรา แล้วก็ได้สอบถามเขาแล้วว่าเขาแบบอยากเชเชกิกับใครนะคะ ก็เขาตอบว่าอยากเชกิกับปาย แต่ปายก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่อยู่ในเมื่ออยากเจอขนาดนั้นทำไมถึงแบบไม่รอกันอุตส่าห์มาหาถึงที่แล้วนะคะ แล้วก็แบบได้บอกเขาไปว่าแบบเออเราจะมาเซอร์ไพรส์นะอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบไม่สามารถจอดรอรับของเราได้เลยอ่ะทุกคนคิดดูสิ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะแบบ แก้ไขด้วยการถ่ายรูปปายส่งไปถึงแม้จะมีปายสวยๆเงาๆอยู่ในรูปคนเดียว แต่ก็ถือว่าทดแทนกันเพราะว่าหวังว่า หวังว่าคุณสมโชคเนี่ยจะเข้าใจว่าคุณได้ใช้ดวงโชคดีในวันนี้ของคุณหมดไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ช่วงโควิดก็ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันแต่ก็รักเสมอนะ
ดาวแค่ฉันและเธอนอนดูฟ้าดูดาวที่ส่องแสงแพรวพราวอยู่ตรงกลางดวงจันทร์อยู่กับฝันของสองเรามีบทเพลงบรรเลงเต้นรำกันใต้แสงดาวลืมโลกที่มันน่าเบื่อของฉันและเธอ